เจาะสนามเลือกตั้งสสเขตหนึ่งสงขลาเป็นพื้นที่ที่น่าจะเป็นศึกใหญ่ เดิมเป็นพื้นที่ของนายเจือราชสีห์ถึงคดีสสเขตสี่สมัยสสบัญชีรายชื่อหนึ่งสมัยในนามพรรคประชาธิปัตย์ ซึ่งในพื้นที่นี้นั้นเนื่องจากการเลือกตั้งครั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่ผ่านมาพรรคประชาธิปัตย์ Primary Vote ให้นายสรรเพชญบุญญามณีลูกชายของนายนิพนธ์บุญญามณีพรรคประชาธิปัตย์จึงได้ย้ายนายเจือราชสีห์ไปเป็นสสบัญชีรายชื่อในนามพรรคประชาธิปัตย์ และการเลือกตั้งครั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นั้นนายสรรเพชญก็แพ้ให้กับนายวันชัยปริญญาสิริจากพรรคพลังประชารัฐซึ่งปัจจุบันนายวันชัยได้ลาออกจากตำแหน่งสสและไปดำรงตำแหน่งนายกเทศมนตรีนครสงขลาไปแล้วและไปฟังเสียงอดีตสสเจือราชสีห์กันค่ะว่าที่อยู่กับพรรคประชาธิปัตย์ก่อนหน้านั้นมาตั้งนานและทำไมต้องลาออกจากพรรคประชาธิปัตย์
พรรคเพราะว่าพรรคเดิมเนี่ย ไม่ได้ให้ความเป็นธรรมกับผม เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เนี่ย ผมแสดงความจำนงที่จะลงสสเขตหนึ่ง แต่ว่าทางไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นในพรรคประชาธิปัตย์ เขาก็บอกว่าผมเนี่ยทำ primary vote ไม่ผ่านนะครับผมได้ หกสิบห้า คะแนน แล้วก็ฝ่ายที่ฝ่ายตรงข้ามก็ได้ หนึ่งพัน กว่าคะแนนนะครับแต่ว่าข้อเท็จจริงก็คือผมไม่ได้รับทราบการทำ primary vote คราวนั้น
การเลือกตั้งในเขตนี้น่าจะเป็นอีกพื้นที่หนึ่งที่ดุเดือดและจะร้อนเป็นไฟอีกครั้งในเมื่อพรรคประชาธิปัตย์ประกาศตัวส่งนายสรรเพชญลงชิงตำแหน่งสสเขตหนึ่งทำให้นายเจือราชสีห์อดีตสสเขตหนึ่งและที่เป็นสสพื้นที่นี้มาแล้วสี่สมัยต้องย้ายตัวเองเข้ามาพรรคใหม่อย่างพรรครวมไทยสร้างชาติภายใต้การนำของบิ๊กตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่กระแสของคนใต้อยากให้เป็นนายกรัฐมนตรีต่อไปกับผลงานที่ได้ทำหน้าที่สสเขตสี่สมัยสสบัญชีรายชื่อหนึ่งสมัยที่ผ่านมาเพื่อมายึดพื้นที่เดิมเป็นที่หนึ่ง
อย่างเป็นสสสมัยแรกเนี่ย ห้าแยกน้ำกระจายเนี่ย เมื่อก่อนเนี่ยมันเป็นที่ปัญหาของพี่น้องประชาชนในการสัญจรไปมาทุกคนบอกว่าโอ้โห เรื่องใหญ่มากห้าแยกน้ำกระจายเนี่ยรถติดมโหฬารเลย พอเป็นผู้แทนราษฎรก็พยายามหาทางคิด เสนอไปยังรัฐบาลนะครับอภิปรายในสภาทุกครั้งนะครับว่าต้องเอาเงินงบประมาณมาแก้ปัญหาทางห้าแยกน้ำกระจายโดยทำสะพานข้ามนะครับปรากฏว่าปีหนึ่งเนี่ยผมอภิปรายรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมมาตอบว่าตามที่ท่านอภิปรายหลายรอบเนี่ยปีนี้ผมตั้งงบประมาณแล้ว หนึ่งพันสองร้อย ล้าน ทำสามปีเสร็จ นี่คือผลงานอันแรกที่คิดว่าที่จะเรียนกับพี่น้องประชาชนในเชิงประจักษ์ที่ว่าเป็นผลงานในฐานะเป็นผู้แทนราษฎรที่ได้แก้ปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนในเขตจังหวัดสงขลา หลายเรื่องที่ได้ทำร่วมกันกับพี่น้องประชาชนนะครับไม่ว่าการพัฒนาประตูเมืองให้สวยงามขึ้นมาที่โรงพยาบาลประสาทนะครับอันนั้นก็สิบกว่าล้านประมาณสิบล้านเกือบสิบล้านนะครับทำให้สวยงามหรือสถานีจอดรถโดยสารที่ประมงใหม่อันนั้นผมทำในขณะที่ผมเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและเป็นประธานคณะกรรมการคมนาคมเพราะว่าท่านอดีตนายกวีระติน ตินศิรณีเนี่ยท่านมาขอให้ผมช่วยเราได้เงินงบประมาณมาหกสิบล้านขณะนี้เราก็สร้างเสร็จนะครับผมก็อยากเรียนถึงพี่น้องประชาชนว่าการเลือกตั้งที่จะถึงนี้เนี่ยเป็นการเลือกตั้งนายกรัฐมนตรีไม่ใช่เลือกกันแค่สสอย่างเดียว นายกรัฐมนตรีคนที่จะอยู่ในมือของท่าน ถ้าท่านชอบพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาท่านต้องเลือกทั้งสองใบทั้งพรรคนะครับเลือกพลเอกประยุทธ์เลือกนายเจือราชสีห์เลือกเขตอื่นก็เลือกพรรครวมไทยสร้างชาติทั้งหมดนั่นคือสิ่งที่อยากจะเรียนและก็อยากจะขอกับพี่น้องประชาชนนะครับ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมข่าว Appnews ด้วยนะคะ